สวัสดีค่ะท่านคณาจารย์ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ศศิมนราชานนท์ชื่อเล่นชื่อพี่ออมค่ะ รหัส 56 ค่ะ ปัจจุบันพี่เป็นพนักงานปฏิบัติงานด้านวิชาการอยู่ที่สถาบันวิทยาลัยชุมชนกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเจนเจนนะคะ สกาวเดือนสาสุนทารหัส 53021205 ค่ะ หลังจบมบูรพาไปนะคะ พี่ก็ไปทำงานนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ภาษาฝรั่งเศส อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเรือนไทยจิมทอมสัน เป็นเวลา 4 ปี จากนั้นนะคะ พี่ก็เรียนป.ตรีนะคะ ด้านบัญชี และปัจจุบันพี่ทำงานด้านบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเตยนะคะ รหัส 52 งานที่ทำนะคะ ก่อนหน้านี้งานตรงสายมากคือทำงานที่ห้องสมุดสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเป็น Hotel Operation ของบริษัทเอเจนซี่แห่งหนึ่งนะคะ ก็ยังคงใช้ภาษาฝรั่งเศสอยู่
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่นนท์นะครับ รหัสนิสิต 59020159 ครับ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นติวเตอร์ฟรีแลนซ์นะครับ แล้วก็รอเรียกไปเป็นคุณครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อบิว รหัส 53021195 ปัจจุบันพี่ทำบริษัทสตาร์ทอัพเกี่ยวกับ food delivery ในตำแหน่ง Supervisor และเป็นไกด์อิสระควบคู่กันไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ รหัส 56 ค่ะ ตอนนี้นะคะไมค์เป็น Communication Representative อยู่ในบริษัท IT แห่งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อต้อมนะครับ รหัสปี 55 พี่ทำงานอยู่ที่บริษัท Ocean Network Express นะครับ ในส่วนของ Export Customer Service
พี่นะคะชื่อพาค่ะ นิสิตมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ รุ่นที่ 59 นะคะทำงานเป็นเลขาค่ะ ด้านการตลาดนะคะ กับบริษัทฝรั่งเศสนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อป่านนะคะ รหัส 56 ค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานปฏิบัติงานด้านมาตรฐานการศึกษาและวิจัย ที่สถาบันวิทยาลัยชุมชนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพาเบญญาภารหัส 57 นะคะ ตอนนี้ทำงานในตำแหน่ง Reservation and Operation Officer ที่บริษัททัวร์ เป็นฟรองโกโฟนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมะปางนะคะ รหัส 58 พี่ไม่มีพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสมาก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีจุดพัทยานะคะ หรือว่าตมนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ชื่อนางสาวธนาพรบุญแลบนะคะ รหัส 55020636 ค่ะ ซึ่งตอนนี้มินเป็นลูกเรืออยู่ที่สายการบินไทยสมายแอร์เวย์สนะคะ
Bonjour à tous, je m'appelle Viu วิวเป็นนิสิตรหัสปี 55 นะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นล่าม animatrice แล้วก็พิธีกรภาษาฝรั่งเศสค่ะ
สิ่งที่ประทับใจในการอยู่ในรั้วมอบูนะครับคือได้ทำงานที่ ดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้มากที่สุดก็คืออย่างเช่นการเป็นประธานสาขาวิชานะครับแล้วก็การเป็นกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ
สิ่งที่ประทับใจในรั้วมหาลัยของพี่นะครับก็คือบรรยากาศในห้องเรียน เนื่องด้วยเอกภาษาฝรั่งเศสของเราเนี่ยมันจำนวนนิสิตและอาจารย์เนี่ยอาจจะไม่มากเหมือนกับเอกอื่น ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เรามีความใกล้ชิดกันมากขึ้นสนิทสนมกันมากขึ้น มีความเป็นกันเอง และกล้าที่จะคุยกล้าที่จะถามมากขึ้นนะครับ
สิ่งที่ประทับใจในการเรียนในรั้วมอบูนะคะ ก็คือเพื่อนนะคะมิตรภาพที่ดีมาก อาจารย์นะคะ สอนดีแล้วก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัว แล้วก็ของกินนะคะพี่เชื่อว่าน้องๆมาอยู่ที่นี่จะต้องอ้วนอย่างแน่นอน
เอกเราเป็นเอกที่มีคนค่อนข้างน้อยค่ะทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยสนิทกันแล้วก็คอยช่วยเหลือกันและกันค่ะ รวมไปถึงท่านอาจารย์ทุกๆ ท่านนะคะ ก็คอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีความเป็นกันเองให้ความอบอุ่นทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากท่านค่ะ อีกอย่างที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คือแต่ละรายวิชาค่ะที่มีประโยชน์มากๆในชีวิตการทำงาน
ความอบอุ่นค่ะ เราอยู่กับเพื่อนก็คืออยู่หออะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบอยู่กับเพื่อนบ่อยมาก มันเหมือนครอบครัวนะคะ
สิ่งที่ประทับใจในมหาลัยบูรพาของเรานะคะ ก็คือมหาลัยเรานะคะ มีพื้นที่กว้างขวางสวยงาม แล้วก็ใกล้ทะเลค่ะ
พี่ได้เพื่อนที่ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้อาจารย์ที่คอยแนะนำแต่สิ่งดีๆ และพี่ก็ได้ความรู้จากที่นี่มาต่อยอดในการทำงานครับ
สิ่งที่ประทับใจในรั้วมอบูของเราก็คือ 1. ติดทะเล 2. อาหารอร่อย
ประสบการณ์ภายในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ คณะครูอาจารย์เนี่ยใส่ใจนิสิตมากๆนะคะ ท่านเนี่ยแทบจะทุกคนเลยนะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับนิสิตค่ะทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองเนี่ยมากๆเลย
ข้อแรกก็คือการต้อนรับแล้วก็การดูแลที่อบอุ่นจากอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ทุกๆคนค่ะ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียนแล้วก็บรรยากาศในมหาวิทยาลัยที่ทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องอาหารการกินที่ มีอยู่เต็มไปหมดรอบมหาวิทยาลัยของเรานะคะ
3สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกจะเป็นเพื่อนในรุ่นที่ค่อนข้างสุดกันมากและร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากๆ อย่างที่2จะเป็นอาจารย์ในสาขาวิชาค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากและมีความเป็นกันเองกับนิสิต 3 บรรยากาศที่นี่คือเรานั่งอยู่ชั้น 8 เรียนอยู่มองไปเป็นวิวทะเลหรือตกเย็นชิลๆอยากไปผ่อนคลายที่ทะเลก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ความประทับใจในการเรียนภาษาฝรั่งเศสที่นี่มีมากนะคะ โดยเฉพาะการมีวิชาหลากหลายให้เราได้เลือกตาม passion แล้วก็สิ่งที่เราอยากเป็นนะคะ อย่างเช่น การสอนภาษาฝรั่งเศสในฐานะภาษาต่างประเทศ วิชาวรรณคดี การท่องเที่ยว การโรงแรม การทำร้านอาหาร การบิน วิชา Presentation ที่จะนำพาให้เราสื่อสารได้ดีอะค่ะ
พี่คิดว่าเราควรมีความอยากรู้ก่อน แล้วก็พัฒนาทักษะนะคะในการฟังพูดอ่านเขียนอยู่บ่อยๆนะคะ
งานด้าน marketing เนี่ยอาจจะดูไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษาฝรั่งเศสมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องมากๆเลยค่ะสำหรับไมค์โดยเฉพาะบริษัทไมค์เนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสนะคะทำให้ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสในการเขียนคอนเทนต์แล้วก็ในการดูแลโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะของบริษัท
สิ่งสำคัญในชีวิตโค้ง 4 ปี คือการมาเรียนก็คือการมาเรียน และอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นกิจกรรม คือพี่เป็นเด็กที่ก็เรียนแล้วก็กิจกรรมพอสมควร
เคล็ดลับในการที่จะเรียนให้ประสบความสำเร็จของพี่นะครับ ก็คือการที่พี่กับเพื่อนเนี่ยจับกลุ่มติวหนังสือกันก่อนสอบครับ เพราะเราจะช่วยกันติวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจกัน แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันครับผม
สำหรับเคล็ดลับในการเรียนให้ประสบความสำเร็จ พี่ยึด2ข้อครับ 1. ความรับผิดชอบต่อตัวเอง เรียนก็เรียนให้เต็มที่ สอบให้เต็มที่ เล่นให้เต็มที่ ทำอะไรให้เต็มที่ครับ 2. การช่วยเหลือเพื่อนๆ โดยที่ก่อนสอบพี่จะนัดเพื่อนๆมาติว โดยที่พี่เป็นคนติว เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ให้กับตัวเองครับ
ส่วนเคล็ดลับในการเรียนของพี่ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ก็คือการตั้งใจเรียนในห้องเรียนให้เต็มที่ แล้วก็อ่านทบทวนเมื่อใกล้ถึงเวลาสอบนะคะ
เคล็ดลับแบบไม่ลับในการเรียนให้ประสบความสำเร็จนะคะ เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ จดบันทึกนะคะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย จะได้เพิ่มประสบการณ์เนาะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจนะคะ
สำหรับเคล็ดลับการเรียนนะครับ พี่ขอบอกเลยว่าน้องๆที่เข้ามาปี 1 ปี 2 นะครับ เป็นช่วงที่เราสามารถเก็บเกรดได้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรตั้งใจเรียนในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ปี 3 ปี 4 จะต้องรู้จักเราต้องปรับตัวให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อการประสบความสำเร็จนะครับ
เคล็ดไม่ลับในการเรียนให้ประสบความสำเร็จก็คือเพื่อนอีกนั่นแหละค่ะ เวลาเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเราก็จะนัดกลุ่มจัดกลุ่มติวกัน แล้วก็ติวที่หอใครอะไรเงี้ยค่ะ หรือมีปัญหาอะไรเราก็สามารถปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาเราท้อก็ยังมีเพื่อนให้กำลังใจนะคะ
หมั่นทบทวนบทเรียนตลอดนะคะ ตั้งใจฟังอาจารย์ในห้องนะคะ จดเลคเชอร์ให้ดีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะภาษาฝรั่งเศสเนี่ย พยายามหาหนัง Netflix หรือว่าเพลงอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย พยายามแบบว่าใช้สื่อในการช่วยเรียนภาษาเนาะ
พี่อะอยากให้น้องๆอะหาตัวเองให้เจอค่ะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ น้องๆคนไหนอยากเป็นแอร์โฮสเตสอยากเป็นไกด์หรือว่าอยากเป็นอาจารย์อยากเป็นคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้น้องๆอะเดินตามความฝันของน้องไปให้สุดเลยนะคะ ตั้งใจเรียนค้นหาหนทางที่เราจะไปสำเร็จตรงนั้นให้ได้
ทำกิจกรรมอย่างและใช้ชีวิตให้คุ้ม เพราะว่า 4 ปีมันสั้นแล้วก็จะต้องไปทำงานแล้ว พี่คิดว่าน้องๆคิดถูกแล้วที่มาที่นี่นะคะ อย่าซิ่วนะคะ น้องอาจจะเสียดายมากค่ะ
พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะ สู้ๆนะคะ
ก็สำหรับน้องๆนะคะ ถ้าคนไหนรู้สึกว่าเอ้ยมันยากไปหรือว่าเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยยังไงมันก็ทำได้แน่ๆนะคะขอให้น้องสู้ๆหรือว่าถ้ามีปัญหาปรึกษาเพื่อนนะคะ
4 ปีในรั้วมหาลัยเนี่ยมันไวมากๆนะคะ ก็อยากจะให้ใช้ทุกวันทุกเวลาให้คุ้มค่านะคะ ตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่
เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ที่จะเข้ามาเรียนในเอกฝรั่งเศสของเรานะคะ สู้ๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังเป็นใบเบิกทางให้มายเองเนี่ยได้โอกาสนะคะไปดูงานแล้วก็ไปพบกับลูกค้าค่ะที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ประเทศออสเตรียด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะฝากให้กับน้องๆทุกคนเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ถ้าใครเนี่ยยังกังวลกับอนาคต หรือว่าหลังเรียนจบเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากเป็นไกด์ไม่ได้อยากเป็นล่าม หรือว่าทำงานสายตรงเกี่ยวกับภาษานะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะในประเทศไทยเนี่ยยังมีบริษัทที่เป็นบริษัทสัญชาติฝรั่งเศส หรือว่าบริษัทที่ต้องการคนที่มีทักษะด้านภาษาฝรั่งเศสอีกมากเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องๆเนี่ยสู้ๆนะคะ แล้วก็เต็มที่กับการเรียนค่ะ
ถึงแม้ว่าภาษาฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นภาษาที่ยากนะคะ แต่ว่าพี่เชื่อว่าอะไรนะคะ ที่น้องๆตั้งใจเนี่ยน้องๆเนี่ยจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
พี่เชื่อว่าทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับรุ่นพี่ทุกคนที่ผ่านมา เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับน้องๆนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตอะน้องๆอยากทำอะไร พี่ก็อยากจะให้น้องๆนะคะ ใช้ 4 ปีนี้ให้คุ้มค่าค่ะ ถามอาจารย์เลยว่าอาจารย์ขาอาจารย์ว่าหนูเหมาะกับอันนี้ไหมอาจารย์ขาหนูเริ่มชอบทางด้านทางนี้แล้วหนูควรทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ถามเลยเพราะว่าในอนาคตอะเราต้องอยู่กับอาชีพนี้อะยาวไปเลยนะคะ อีกครึ่งชีวิตของน้องหรืออาจจะเป็นตลอดชีวิตน้องก็ได้ ถ้าน้องไม่ใช่หรือน้องไม่ชอบ พี่ไม่อยากให้น้องรู้สึกเสียใจในภายหลังค่ะ
พี่อยากจะฝากไว้ว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ค่อนข้างยาก แต่ถ้าน้องๆทุกคนตั้งใจและเต็มที่กับมัน พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับ
อยากจะฝากนะคะสำหรับชีวิตวัยเรียนไม่ว่าเราจะทำอะไรขอให้เราใส่พลังลงไปให้เต็มนะคะ ใส่ใจลงไปให้มาก เชื่อว่าทุกอย่างจะออกมาดีแน่นอนค่ะ Bon courage
สุดท้ายนี้พี่ขอให้น้องๆมีความสุขตลอด 4 ปีกับการเรียนที่นี่ สู้ๆครับ Merci beaucoup.
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่สาขาภาษาฝรั่งเศสเพื่อการสื่อสารอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยโชคดีในการเรียนทุกๆคนเลยครับ สวัสดีครับ